พี่พิมพ์ให้หมื่นสาม
พี่ให้หมื่นสาม
อ้าวพี่พิมพ์ให้หมื่นสาม
พี่พิมพ์ให้หมื่นสามครับ
อ้าวยกมือยกมือ หมื่นสี่
หมื่นสี่
อยู่ที่พี่ เอาหมื่นห้าอยู่พี่นุ่นอ้าวหมื่นห้าพี่นุ่น
พี่พิมพ์สู้
อ้าวใครใครอยู่ที่ไหนครับไหนมีไหม
อ้าวปิดเลยปิดเลย
ฮะ
ปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่นับยังไม่นับอ่า
โอ้ยบ้า
ด้วย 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 ยกมือดิ เท่าไหร่
เอาไงเอาไง
อ่ะกล้องซูมไปดูหน้าอาจารย์
นำอยู่ที่พี่พิมพ์นะใช่ป่ะไอ้พี่พี่โจ้พี่โจ้
เฮ้ยพี่นุ่นพี่นุ่นหมื่นห้า
แปดพี่นุ้ย
พี่พี่พี่โน่นพี่โน่นหมื่นห้า
เท่าไหร่นะ
พี่นุ้ย
หมื่นแปดพี่นุ้ยเอาละหมื่นแปดเอา
พี่นุ้ยพี่
มีใครให้มากกว่าหมื่นแปดไหม
แล้วเดี๋ยวเสียนุ่มขออีกสองบิดผมนับเลย เอาไม่ต้องหือเออเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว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 เกมนี้แม่งผิดปกตินะ
อ่าขออีกสองบิดครับผมบอกเลยว่าลายไม่หลุด
เราไม่ได้คุยกันอย่างนี้นะ
ลายไม่ได้
เฮ้ยเราไม่คุยอย่างนี้นะ
เฮ้ย
ให้โอกาสคนทางบ้านด้วย
ย้ำย้ำเงินโอนเข้าใคร
แล้วแล้วเงินโอนเข้าบัญชีสวนเนรมิตนะครับอ่าไม่ใช่สวนเอ็กต้านะผมรับผิดชอบเอง
เดี๋ยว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  ตอนนี้นำอยู่ที่หมื่นแปดนำอยู่ที่หมื่นแปดครับ
อ่า
เหมือนเหมือนมีการอาฆาตอะไรกันหรือ
อ้าวหมื่นแปดครับหมื่นแปดลายไม่หลุดนะครับ
ชอชอตะวันขออีกสองบิดขออีกสองบิดสองบิดสองบิด
อ้าว อ้าวตอนนี้หมื่นแปดอยู่ที่สวนคุณนุ้ย
พี่พี่น้อยพี่น้อยสองหมื่น
อ้าวพี่น้อยสองหมื่
เออ
นพี่น้อยอาขอสองหมื่น
ขอ ขออีกหนึ่งบิดขออีกหนึ่งบิดหนึ่งบิด
ขออีกหนึ่งบิดครับ
หนึ่งบิดมีใครมากกว่าสองหมื่นไหมครับ
บอกเลย ผมยังไม่เขี่ยให้ดูนะครับเอาละเอาละไม่ใช่ลายหลุดครับดูหลังใบนี่ครับโอ้โห
อ่า
ต้นประธานเลยนะผมว่าเดินเข้ามาเจอเลยครับ
มีใครให้มากกว่าสองหมื่นไหม
มีใครว่าอ่ะดูต้นแม่หน่อยดูต้นแม่หน่อยในไลฟ์เอ
โอ
อโอ้โห
้
คุณนุ้ยสู้ไหมคุณนุ้ย
คุณนุ้ยคุณนุ้ยสู้ไหมคุณนุ้ย
กล้องไปซูมที่
เอ อ
หน่อย
เอาขออีกหนึ่งบิดมีไหมครับมีไหม
ขออีกหนึ่งเบ็ดหนึ่งเบ็ดหนึ่งเบ็ด
อ่า
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ เอาอีกหนึ่งบิดอีกหนึ่งบิดเลย
คุณนุ้ยสู้ไหมคุณนุ้ย
คุณนุ้ยคุณนุ้ย
อ่ะขอ
เอาไงเอาไงพี่นุ้ยเอาไง
เอาเอาคุณนุ้ยเอาโอกาสคนทางบ้านครับ
เอาไง ปาดไหมปาดไม่ปาดนับเลยนะ
โอกาสคนทางบ้านเลยครับ
นับเลย
เดี๋ยวอีกหนึ่งบิด
ขออีกหนึ่งเบ็ด
นับเลยมากินตับใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวอีกหนึ่งบิดขออีกหนึ่งบิด
อะไรเปล่าที่โคนอ่ะ
ที่คน
ที่โคนไม่รู้ครับ มีแน่นอนขุดมาเนี่ย
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้มไปก่อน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 
ป้า ผมบอกเลยว่า ท่านประธานเล่นผมไม่เยอะเงินโอนเข้าบัญชีผมนะครับผมรับผิดชอบเองอ่าผมบอกเลย
เดี๋ยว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  ประมูลได้เรื่องเงินกูไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่นี่มันเขียนว่าอะไรอ่านก่อนอ่าน
ชอนตะวันเกตพรีเมียมครับเพราะว่าต้นนี้เป็นต้นที่สองเดินเข้ามาในสวนข้างในนะครับท่านจะเจอกล้วยต้นนี้ฝั่ง
พี่นุ้ยพี่นุ้ยใส่ไหมพี่
ซ้ายมือ อ่าสองหมื่น
นุ้ย คุณนุ้ยดูก่อนคุณนุ้ยดูก่อน
คุณนุ้ยดูก่อนคุณนุ้ยคุณนุ้ยคุณนุ้ย
โอ้ยเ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 อ้ย
ดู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 ใส่ไม่ใส่ใส่ไม่ใส่ เฮ้ย
ปิดเลยไหม
นี่
นับเลยนับเลย รับแล้วเหรอ
ยังอีกอีกอีกมีใครกล้าใส่ไหมนะตรงนี้
เออ
อย่าเพิ่งนับสิ
เออ
ทางบ้านใส่เยอะๆหน่อยนะ
เออ
เอาไงดีเอาไงดี
เอาไงดีเอาไงดีขออีกหนึ่งบิดครับ
ทางทางบ้านใส่กันเยอะๆหน่อยนะครับ
วันนี้เรา
ตอนนี้นำอยู่ที่พี่น้อยอาทรนะครับ
เออ เออสองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นบาทโอ้โห
พี่น้อยบิดตัวเองให้ชื่นใจหน่อยไหมพี่
อ่าถ้าพี่น้อยบิดมาสัก
ห้าร้อย
ห้าร้อยหนึ่งพันนับเลยเออพี่น้อยตัดไหมครับ
นับเลย
เอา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 ไม่ตัดผมผมผม
พี่โจบอกกำลัง
เอาพี่โจโอ้โหพี่โจ มามารอบแรกพี่โจยังมีอีกเยอะ
ตอนนี้ตอนนี้คนดูกี่คนแล้วครับนาจา
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าคน
อ่า
ต้นนี้นะสองหมื่นบาทนะโคตรถูกนะฮะ
ผมบอกเลยว่าคุ้มครับคุ้มสองหมื่นไม่ใช่ลายหลุด
โอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว ผมให้สองหมื่นห้าร้อย
อ่ะ
มีหนอ
เฮียนี่มีหน่อด้วย
มีหนอ
สองหมื่นห้าร้อยนับดิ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 
นำมานำที่เท่าไหร่นำที่เท่าไหร่
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยนำอยู่
เลย
นับดิ
ที่เสียหนุ่มครับผม
เลยนับเลย
เสียหนุ่ม นับสิบครับผมสองหมื่นห้าร้อยนับสิบครับ
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ยพลาดแล้วกู
สองหมื่นห้าร้อยนับสิบครับ เออสองหมื่นห้าร้อยนับสิบ
ตามพี่น้อยอาทร
นับศูนย์ปิดครับปิดปิด
อ่ะ ยังยังยังดูดู
น้อยผิดไหม
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าวันนี้ ดูหน้าดุน
ดึงเวลาหน่อยก็ได
ไม่ไม่ผมผม
้
เฮ้ยมันเสียเวลาพี่
จอมนับเร็วเสียเวลาโอ้โหดู
เวลาหน่อยก็ได้
ไม่ไม่วันวันนี้อีกหลายต้นพี่จะดึงเวลาไม่ได้ไม่ได้
สนุกมาก ไอ้แต่ผมยังไม่แยกให้นะครับให้ให้ให้หลอดมันยาวๆก่อนถ้าท่านประธานไม่แยกผมวิ่งดิ่งมาจากระยองมาแยกให้เองครับ
เออ เออ
พี่สาวบอก
ไม่รู้ตอนนี้นำอยู่ที่สองหมื่นกับห้าร้อยบาทนะครับ
สองหมื่นห้าร้อยบาทเสียหนุ่มนับเก้าครับผมนับเก้า
ตะกี้นับหกแล้วมีเหรอ
เฮ้ยอุ้ยเร็วขนาดนั้น
เอาไง
เอาไงครับสองหมื่นห้าร้อยนับเก้าแล้วนะครับรับเก้าแล้วนะครับ โอ้
โอ้ยสองหมื่นห้าร้อยปิดเรียบร้อยครับ
ย มาแล้วกระหลังสองหมื่นหนึ่งพันนำที่พี่
สารวัตรงอกงาม
มา
ส่วนงอกงามสารวัตรสารวัตร
อ๋อ สวนงอกงามมาแล้วครับผมสองหมื่นหนึ่งพันบาท
เออ
อ่ะท่านประธานห้ามมาใส่นะครับใส่ผมไม่นับให้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันนะครับอ่าสวนงอกงามนะครับนับแปดครับผมนับแปดผมบอกว่าเสียงผมกลับจากงานนี้ไปอีกแน่นอนครับสภาพไปแล้วครับไม่รอด
ไม่รอด
โอ้ยต้นนี้พรีเมียมนะ
โดนหมอด่า
พรีเมียม
ตอนนี้มันเกรดพรีเมียมนะสี
แน่นอน มันเกรดพรีเมียมครับผมดู
สีอะไรนะชาให้ทุกคนเขาดูหน่อย
ครับ
อ่าอ่าอ่า
สี
โอ
อ่าอ่า
อะไรสีอะไรดูหน่อยสีอะไร
โอ้ย
้
บอกเลยว่าอะไรนะวากิวสอนวากิว
ไม่นี่ก็บอกไปเลยว่าราคานี้ไม่
เออ
double วากิวเหรอ
ได้ประมูลหน่อประมูลยกแม่
เอ้ยประมูลยกแม่
เฮ้ย
ผม
ไอ้ไอ้ต้นนี้มันหน่อหน่อหน่อต้นนี้ใช่ไหม
เออ ไอ้เดี๋ยวผมแยกได้ผมเอาตัดให้หมดอะ
ยกเง่าเลย พาไปเหลือแต่หัวซีกหนึ่ง
อ่ะ
คุณจะยกยอด
สองหมื่นหนึ่งพันนับแปดครับผมสองหมื่นหนึ่งพันนับแปดอ่า
อ่า ร้อนนะร้อนนะร้อนนะสองหมื่นหนึ่งพันนับเจ็ดไปนับเจ็ดเลยนับเจ็ดนับเจ็ด
ไม่ โอ้โห รับเอานับเสียหนุ่มนับ
สองหมื่นหนึ่งพันนับเจ็ดครับผม
ท่านประธานผมอยู่ไหนวะ
นับแบบเร็วๆได้ไหมเร็วกว่านี้ได้ไหมร้อนมากเลย
มาได้ สองหมื่นหนึ่งพันสองหมื่นหนึ่งพันสองหมื่นหนึ่งพันนับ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 หกนับห้านับสี่ครับ
เอ้ยนับสี่แล้วเอ้
เอ้
ยนับสี่แล้วนะครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้
เอาแล้วเอาแล้ว
ว อ่าอ่า
วันนี้มากินตับโดยเฉพาะ
มากินตับเล่นงานผมไม่เยอะ
ประธานจะมีวันนี้ประธานเอ็กเราจะมีความสุขทั้งน้ำตา
คุณนุ้ยสู้ไหมคุณนุ้ย
เออ
นะ
คุณนุ้ยสู้ไหมคุณนุ้ย
แบบแบบทั้งรักทั้งน้ำตาไหลอ่ะ
เออ
สองหมื่นหนึ่งพันนับเท่าไหร่แล้ว
สองหมื่นหนึ่งพันครับ นับสี่นับสี่
อ่านับสี่
นับสี
มีไหมค่รับตรงนี้มีอีกไหม
สองหมื่นหนึ่งพันนะครับสองหมื่นหนึ่งพัน
โอ้โหมันไม่ใช่ลาวหลุดนะครับ
นับสามครับสองหมื่นหนึ่งพันนับสามครับนับสามแล้วนะฮะ
นี่
โอ้ กี่คนแล้วนัชชากี่คนแล้ว
เฮ้ยขอน้ำหน่อย
เออขอน้ำหน่อยคอแห้ง
แก้วแก้วอยู่นู่นเสียงไปอีกแล้ว
สองหมื่นหนึ่งพันสองหมื่นหนึ่งพันนับสองครับนับสองพี่น้อยรอปาดไว้พี่
อ่า
<laughs> พี่น้อยรอปาดไว้พี่
<laughs> ไม่ต้องมาใส่ดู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 ท่านประธานผมมาใส่มาใส่มาใส่ราคาไม่ใส่ใส่
เท่าไหร่นะตัวเนี้ย
สองหมื่นหนึ่งพัน
โอ้ทำไมมันน้อยจังอะ
<laughs> กินตา
เฮ้ยมันสวยจริงนะเขายิ่งโตยิ่งสวย
เออเอา พี่พี่วันนั้นจำได้ป่ะที่เล่นกล่องสุ่มผมว่าโอ้โหเขาเต้นมีความสุขมากเลยนะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับวันนี้มีงานห้าโมงสองครับ ปลื้มมากครับวันนี้
นี่ครับวันนี้
อ่ะ ต่อ
เอฟ ซี พี่อะไรนะเป๊ปซี่อีสานเราวันนี้มารับกล้วยกับท่านประธานครับเพลิงราวา
อ่า เพลิงลาวา
ราชาแห่งพื้นเขียวครับผม เอ้ยเรามานับต่อ
สองหมื่นหนึ่งพันสองหมื่นหนึ่งพันนับสอง
นับสองโอ้ย ใครใครนับอยู่ที่ใครนะพี่จ่าสวนงอกงามใช่ไหม
ใช่ใช่พี่พี่สารวัตรแกสารวัตร
อ๋อพี่สารวัตรพี่จ่าโอ้ยขอกราบขอประทานอภัยครับพี่
รถรถยศ รถยศเลย
ลดตำแหน่ง
โอ้
เอ้าในไหนว่าไงในไหนครับ อ่ะ
อ่ะ
สองหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่ง อ่าสองปาดร้อยสองร้อยมาเลยปาดสักห้าสิบบาทให้น้ำตาไหลหน่อยเร็ว <laughs> เอาปาดเร็วเร็วเร็วก่อนจะก่อนจะ พิมพ์คำว่าปิดนะชาพาดูแม่ดูลูกให้ชัดเจนหน่อยครับต้นนี้ถ้าท่านเดินเข้ามาในสวนด้านในท่านจะเจอเป็นต้นที่สองฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมครับผมเป็นเกรดพรีเมียมเฮ้ยไม่เราละละ
พี่พี่คอแห้งแล้วว่ะอ่ะอ่ะแอดมินครับส่งสัญญาณคำว่าปิดเลยครับ
อ่ะ ส่งสัญญาณครับว่าปิดไปเลยครับถ้าไม่มีนะครับถ้าพี่ๆ
ปิดแล้วนะ
ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับมีก็ยกมือขึ้นนะครับว่าปิดให้ใครครับผม
อ่า สองหมื่นหนึ่งพันนะครับ
ชอนตะวันครับผมพี่ดูเลยครับ ชอนตะวันเกรดพรีเมียม
ใช่ครับ
คือต้นที่ ไม่หลุดและก็เทพแล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีเกรดอะไรนะเสียหนุ่ม เอ่อ
พรีเมียมพรีเมียม
พรีเมียมแล้วก็ ลายดั้งเดิมใช่ไหม อ่าตัวนี้คือกล้วยที่เป็นชอนตะวันที่พัฒนาแล้วครับเป็นลายที่
อ่ะ
เป็นพื้นสีทองเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไม่หลุดนะครับเป็นลายที่ไม่หลุดดูครับนี่ครับ
อ่ารอปิดแล้วนะรอปิดแล้วนะปิดแล้วนะ
อ่าอ่าแอดมินส่งสัญญาณครับว่าปิดไปเลย
สองหมื่นหนึ่งพันนะครับตอนนี้นำอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพัน
ตอนนี้นำอยู่ที่ สวนนะครับสวนสวนสวนงอกงาม
ส่วนงอกงาม
อ่า
ใส่มาเถอะ
<laughs> โอ้ย
โอ้
อยากจะบอกว่า
โอ้โห โอ้โห
จินตรัส
อ่ะโอเค ผมจะนับนะครับดีเลยห้าวินะครับห้าวินะพี่นะแล้วพี่ปิดเลยนะ
ได้
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
อ่ะ แอดมิน พิมพ์คำว่าปิดไปเลยครับ
ปิดครับ ปิดเลยครับปิดเลยครับ
นี่นะ
พี่งอกงามพี่งอกงามสวนงอกงาม
สารวัตรนะ
เท่าไหร่อ่ะตัวรอบงาม
สองหมื่นหนึ่งพันบาท
เจ็ดเหรอ
ไม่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 ใช่ครับเอ่ออยู่ที่สมุทรปราการสมุทรปราการ
อยู่ที่ สมุทรปราการพี่
สารวัตรครับสารวัตรเรียนเชิญครับ
สารวัตร
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญครับผมพี่สารวัตรครับผม
อ่านะครับ
อาเรียนเชิญหน่อยครับ
เราเราจะขุดเราจะขุดต้นนี้ไว้ทั้งแม่นะครับต้นนี้นะที่ตะมูลประมูลกันตะกี้
โอ้ อ๋ออันนี้เก็บไว้ทำแพ้
<laughs>
ต้นนี้เก็บไป
เอาไปเลย
อ๋อ นี่ไงครับสองหมื่นหนึ่งพันบาท
ประมูลทีแรกมันจะถูก
ครับ
ไม่ได้แล้วล่ะ
ต่อเลยครับ
เออ
ขายต่อครับตอนนี้
คือคือคือประมูลตอนเนี้ยช็อตแรกเนี่ย
ช็อตแรก
เรามันจะได้จังหวะ
ถ้า
จังหวะดี
ถ้าห้าโมง
ถ้าหลังจากนี้ไปแล้วไม่ได้แล้วครับผมดูแล้ว
โอ้โห ตัวนี้สวยครับ
ต้องรีบชิงก่อน
สวยคืออย่างเงี้ยในเนี้ยมันน่าจะมีหนอก
ได้ครับ
น่าจะมีเขี้ยวอยู่นะครับผม
ครับ
อ่านี่นี่นะครับดูเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวชาวจังหวัดนะครับ
ไม่แล้วตาแดงทำไมตาแดงทำไม
เออ แล้วตาแดงทำไมแล้วเราไม่ต้องมาเพ่งเลงผมขนาดนี้
เดี๋ยวมอบเสื้อให้ด้วย
เอ้ยแขน
เออ
มอบเสื้อให้ด้วย
อ่าแขนผมเหรอ
มอบรางวัลให้ด้วยนะ
แขนผมเหรออุ้ยยากรอบผม
รักมากครับ
ก็ขอบคุณท่านประธานครับที่ให้ผมเป็นครอบครัวชอนตะวันแล้วก็
เดี๋ยว
ขอบคุณมาก
รบกวนสารวัตรถ่ายรูปกับเพียกหน่อยฮะ
ได้เลยครับ
อ่ะ
อ่ามานี่
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
สวยจริงสวยจริงครับต้นนี้
เพื่อน
โอเคต้น
เมื่อไหร่ครับ
ยิบหน้าครับ
โอเคยกก่อนยกก่อนเลย
ได้ครับขอบคุณสารวัตรมากครับผม
เอายกก่อนอย่าเล่นบ่อย
เออ
เอายกก่อนเอาทีละต้นแล้วผมวิ่งมาเอาก็ได้เดี๋ยว
นะ
กรุงเทพกรุงเทพคอนสวรรค์
เออได้ครับได้วิ่ง
แค่ปากซอย
ได้ติดวิ่งติดต่ออาจารย์เองเลยครับ
อ่ะโอเค
ตั้งแต่ ทำคดีบัญชี
โอ้
เจ้า
แล้วหางน้ำสาครอะไรนี้คือไล่กล้องแต่กรุงเทพ
เลขไปหมดเลย
ไม่ไม่ไม่บันทึกนะ
อ่าโอเคโอเคนะ
นี่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวน
เอาเอาแค่ต้นเดียวก่อนแล้วรอบรอบ
อ่า
เดี๋ยวก่อน
รอบเย็นค่อยว่ากันรอบเย็นค่อยว่ากัน
รอบเย็นวันนี้ เอาประมาณเท่าไหร่สองสามชั่วโมง
เอาหกต้นเนี่ยวันเนี้ยหก
ไอ้
ไม่ไม่
ต้น
จับ
ขอเลขสวยๆด้วยเก้าต้นวันนี้มันเกิดพี่เอก
ก็โอ้โหพี่
โอ้
เลขสวย
ไปเคลียร์ไปเคลียร์เองนะผมคงมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แซมเคลียร์ส่วนนั้นเราไม่เคลียร์
ผมผมมานครสวรรค์ไม่ได้แล้วนะเก้าต้นเนี่ย
เอ้ย
เก้า
วันนี้เราพกตังค์สดมาเท่าไหร่วะเศษเหลือเท่าไหร่เราจะได้จ่ายท่านประธานไป
เก้าต้นเดี๋ยวเลขกำลังสวยเลยเลขมงคล
เออ
วันนี้เลขมงคลท่านประธานวันเกิดเขา
เออ เออ เออก็ วันนี้รอบแรกก็ขอแสดงความ
ดีใจ
ดีใจ กับท่านประธานด้วยนะครับผมและก็ขอ
อ่า <laughs>
happy birthday ขอให้มีความสุข
ครับผม
ไปตราบทั่วนิรันดรภาวนาอย่า
ไม่ต้องบอกงี้ เอ่อท่านประธานต้องแสดงความยินดีกับท่านประธานว่าที่นายกสมาคม
เออ แล้วไปไหนอ่ะอย่าร้องไห้เลยครับ
เอาคนต้นไง
โอ้โห
อันนี้ให้
ให้ใครครับ
ชอนตะวัน
ให้เราสองคน
ให้ให้ผมสองคนใช่ไหม
ให้ประมูล
ให้ประมูล อันนี้มีมีมีกำหนดไหมเนี่ย
ชำเรียบร้อยแล้ว
ชำเรียบร้อย
ต้นต้นนี้ยกกลับบ้านได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมานี่ครับมานี่มานี่มานี่นี่ให้ด้วยใจใช่ไหม
ต้นนี้ยกกลับบ้านได้เลย
ให้ด้วยใจ
ให้ด้วยใจ
ใช่ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
เริ่มต้นเท่าไหร่ก็ไม่ว่า
แล้วแต่เลย
อย่ากัดฟันสิอย่ากัดฟันสิ
นะ
ฮะ
ฮะ
เอาจริง
เอาจริงไปเลยครับ
เอาวันนี้วันเกิดอ่ะเดี๋ยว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 
อ่า <laughs>
วันนี้วันเกิดท่านมอบให้บอกว่าต้นนี้ชอนนี่ครับดูป้ายนะครับชอนชอนตะวัน
อ่า
เริ่มต้นเท่าไหร่ไม่ว่า เงินส่วนนี้ ไม่อยากจะพูด
เร็วๆเดี๋ยวจะไปให้เรานะ
เอาเอาเอาจริงเอา
นั่งตั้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 ง
ตั้งตั้งมาดู ข้างในครับเริ่มต้นห้าพันบาทมา
ผมให้หกพัน
เอา
ผมให้หกพัน
เอาเสียหนุ่มหกพัน เอามาแล้วชอนตะวันครับผม
หกพันห้าพันมีที่ไหน
วันนี้อาจารย์ให้ด้วยใจ
อะไรไม่หลุด
หกพันอ่ะตอนนี้นำอยู่หกพัน
หกพันห้าครับ
หกพันห้าเอา
หกพันห้า หกพันห้า
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
มีใครให้มาหกพันห้าไหมชอนตะวัน
ชำเรียบร้อยนะครับ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันมาเถอะเอามันแล้ววันนี้
เอา เอาดิ
เอาละเอาละ เอาพี่มาข้างในเอานะ
พี่ลงคนสวนไม่ทันพี่ลงสวนไม่ทัน
อ่าไม่ทันครับลุงพี่ลงคนสวนไม่ทันนะครับ
อย่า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 
พี่ลงคนสวนไม่ทันใครไม่ทันอีก
ยังยังมีใครให้มากกว่าเจ็ดพันไหมครับจอตะวัน
พี่ดีพี่ดีแปดพัน
ฮะ
พี่ดีแปดพัน
พี่ดีม
แปดพัน
แปดพันบาท
อ้าวนำนำที่พี่ดีมแปดพันบาท
แปดพันบาทแปดพันบาท
อ่ายังนะยังนะอ่า นี่เป็นชอนตะวันนะครับไม่ใช่ลายหลุดนะพี่นะ อ่าสำหรับให้
โอ้ร้อนอ่ะ
ให้ในในในวันในเนื่องวันพิเศษวันเกิดของท่านประธาน
อ่า
แปดพัน อ้าวผมให้เก้าพัน
พี่ให้หมื่นหนึ่งจะได้นับ
เอาหมื่นหนึ่งอ่ะเอ
เออ
อง่ายๆนำหมื่นหนึ่งพี่นุ้ย
เออ
<laughs> คนคนจ่ายตังค์ไง
อ่ะ
อ่า
โอเคนะครับนำอยู่ที่พี่นุ้ยนะครับ
อ่านี่อ่ะ
หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาท
ชำลากเดินดีเรียบร้อยนะครับ
ยกยกกลับบ้านได้เลย
ยกกลับบ้านได้เลยครับพร้อมส่ง
อ่า หนึ่งหมื่นบาทนะครับมีใครให้มากกว่าหนึ่งหมื่นบาทไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
มีใครให้มากกว่าหนึ่งหมื่นบาทไหมชอนตะวัน
ดูเลยครับ
สวัสดีเอาอีกต้นไหมสวัสดีเอาอีกต้นไหม
อ้าว หนึ่งหมื่นบาท
นำนำอยู่เอ่อนัชชากี่คนแล้วครับ ห้าสิบห้าคนนะครับห้าสิบห้าคนดูนะครับสวัสดีพี่ปัญญานะฮะพี่ปัญญาเมื่อวานไลฟ์ต้นนั้นไม่ได้ต้นนี้นำอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะพี่ปัญญาเล่นไหม นำหนึ่งหมื่นนะ
ไม่หลุดนะครับ
ไม่หลุดนะพี่ไม่หลุดไม่ไม่หลุดครับผม
เป็นทอง
ไม่อ่าพื้นทองเรียบร้อยนะครับลายแน่นนะครับ
อ่า พื้นทองเรียบร้อยเพราะเมื่อวานเพิ่งเอาสีมาพ่นนะฮะ
อ่าใส่มาครับใส่มา เอาอีกหนึ่งบิตอีกหนึ่งบิตเท่าไหร่ผมนับให้อ่ะ
นำ นับเลยนับเลยนับเลย
เท่าไหร่ครับ นับเลยไหม
หนึ่งหมื่นนับสิบ
อ่ะหนึ่งหมื่นนับสิบ
หนึ่งหมื่นนับสิบครับหนึ่งหมื่นนับสิบ
อาจารย์ เดี๋ยวขอตอบถามก่อนจำได้ไหมต้นนี้ต้นแม่ต้นไหน
อยู่ทางนู้นจำไม่ได้แล้ว
อ่ะมาพามาดู
อ้าวแล้วจำไม่ได้
น่าจะเป็นต้นนี้
อ่ะพามาดูต้นแม่ครับ
ต้นนี้
อ้าวนี่ครับต้นแม่ของเขา
เอาแล้วครับ
อ้าว นี่นั่งอยู่กับต้นแม่ของเขาแล้วครับ การันตีจากท่านประธานนะครับการันตีจากท่านประธานเอง
นี่ ดูลายใบดูลายใบดูลายใบแม่เขานะ
อ่า หนึ่งหมื่นนับสิบครับ
หนึ่งหมื่นนับสิบ หนึ่งหมื่นนับสิบ
นี่ครับ อ่า หนึ่งหมื่นนับเก้าครับผมหนึ่งหมื่นนับเก้า หนึ่งหมื่นนับเก้าครับผม
ชอนตะวันเกรดพรีเมียม
โอ้โหต้นแม่เกรดพรีเมียมไม่เสียหนุ่ม
เกรดพรีเมียมครับ
เกรดพรีเมียมครับผม นี่ครับ
สวัสดีพี่กุลยพร
โคตรร้อน
หนึ่งหมื่นนับแปด
วันนี้
ไม่ต้องนับรีรอหรอกไล่ไปเลยเรา
เหมือนนับเจ็ด
อ่า
เหมือนนับหก
นี่
เขาเกลียดเราแน่เลยเนี่ย
โอ๊ย ไปไหนแล้ววะ
หนึ่งหมื่นนะครับตอนนี้นำอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นนับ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 ห้าครับ
เฮ้ยนับเจ็ดแล้วนับห้าเลยเหรอ
ตะกี้นับหกแล้ว
อ๋อเหรอ แล้วแกแล้วแกไปไหนครับ ใส่ได้ใส่นะครับใส่ได้ใส่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ลายหลุดมันคือลายเต็ม
อ่า
อ่า
ร้อน
ปิดแล้วเลี้ยงฟอร์มได้นะครับ
ดูไม่น้อยนะตอนเนี้ยนะ นี่
อ่า
ต้นต้นนี้หมื่นห้ายังคุ้มเลยนะผมบอกสองหมื่นยังคุ้มเลยนะ
อุ้ยพี่ดูดิ
เออ สองหมื่นยังคุ้มเลยนะ
ครับ พี่บอกว่าลายหลุดแกไลเท่าไหร่นะหมื่นห้าหมื่นหก
หมื่นห้าหมื่นห้าใช่หมื่นแปดรายหลุดสูงสุด
สองหมื่น เออ หมื่นแปดอันนี้ลายเต็ม อ่าดูให้เป็นครับดูให้ได้นับเท่าไหร่แล้ว
นับสาม
นับสาม
เอานับต่อไปดิรออะไรอ่ะ
หมื่นนับสองหมื่นนับหนึ่ง
เออ
<laughs> แม่ง
มีมีคนปาดผมห้าร้อยนี่ผมขี้แตกเลยเนี่ย
<laughs>
พี่
อ้าวพี่ตองพี่ตองสวัสดีครับ พี่ตองเล่นไหมชอนตะวันหนึ่งหมื่นนับหนึ่งในสาขาสอง
เออ
หมื่นนับศูนย์
อ่าหมื่นนับศูนย์แล้วนะครับหมื่นนับศูนย์
หมื่นนับศูนย์
มีคนปาดห้าร้อยนี่ คนจ่ายตังค์ผมปาดเหงื่อเลยนะ
อ่ะ หมื่นนับศูนย์รอรอปิดนะรอปิดนะ
อ่ะพามาดูต้นแม่หน่อยนะชาละเอียดขนาดไหนอ่ะเราก็ดูแม่ดูครับส่วนมากต้นลูกเขาจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะวนกลับมาหายาย
อ่า
อ่า เขาจ่ายหลาน ของชอนตะวัน
อ่าโอเคนับห้าวินะครับ หนึ่งหมื่นนะครับตอนนี้นำอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับเดี๋ยวผมนับลงห้าวินะฮะแล้วพี่พี่พี่แซมปิดเลยนะ
เหนือค่อยมาปิด
ปิด อ่า
นะพี่แซมปิดเลยนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีคนปาดใส่มาเลยนะ ห้า สี่
ใคร
ใคร
คุณประยุทธ์พี่ประยุทธ์ครับหมื่นห้าร้อยครับโอ้ย เรียบร้อย ไม่อุ้ยแยกย้าย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
แยกย้ายแยกย้าย
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้ หมื่นห้าร้อย
เฮ้ย
นับศูนย์
มันเป็นไปได้เลย
นะ อ่าตอนนี้หมื่นห้าร้อยนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะนับถอยหลังห้าวินะครับใครปาดได้ปาดเลยนะปาดได้ปาดเลยปาดได้ปาดเลยนะฮะห้า
พี่เอ็กไปแล้ว
สี่
พี่เอ็กใส่ปิดไปแล้ว
ฮะ ใครนะ
พี่เอ็กใส่ปิดไปแล้ว
ใครใส่อ่ะ
พี่เอ็ก
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเราไม่เกี่ยวเรายังไม่นับเราอย่าไปยุ่ง
แล้วประธานอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ทันแล้วต้องให้เขาแล้ว
โอ้ยตายยังไม่ได้นับ
อะไรอ่ะ ประธาน ประธานอยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
เอ้าอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้เอาพี่ประยุทธ์เอา
อ่าพี่ประยุทธ์ได้ขอแสดงความยินดีพี่ประยุทธ์ด้วยนะฮะ
เอาให้ให้พี่ประยุทธ์ฉับเลย
คือต้องบอกก่อนพี่ประยุทธ์มาไล่ประมูลไอ้ต้นนู้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
อ๋อ พี่ประยุทธ์เป็น เอฟซี
ใช่
ชอนตะวันโดยตรง
ใช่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 
ท่านประธานอยากให้พี่กินเลยอ่ะสำหรับวันนี้ไลฟ์นี้
ปิดไลฟ์เลยหรือยังไง อ่ะปิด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 
เวลานี้เราก็ขอ จบไลฟ์เพียงเท่านี้และก็รอเวลาประมาณสักกี่โมง
ครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
กดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้
สักหกโมงนะ
สักหกโมงหรือทุ่มหนึ่งอ่ะรอกดติดตามไว้นะครับ
อ่าประมาณนั้น วันนี้วันนี้มีสนุกแน่นอนครับ
วันนี้ เวลานี้ก็ขอจบไลฟ์ กินตับหวานๆเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดละแล้วขุดหน่อเทพ
ดูสายตา
เดี๋ยว
ไม่ได้ยกต้นแม่พี่พี่หมายถึงยกต้นแม่ได้ยกหน่อเทพ
เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีคร
โอเคโอเคครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บเจอกันใหม่อีกรอบครับ
ก็ยกแม่